ยุดารชาเข้าคอร์สติวเข้ม เมื่อต้องลงงานละครของทางค่ายผู้จัดคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ให้สมบทบาทที่ได้รับมากยิ่งขึ้นในละครลมพัดผ่านดาวสองพระนาง วายุและดารชาหรือพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์และนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาได้มีการเข้าคอร์สเรียนติวเข้ม เรื่องการแสดงเพิ่มเติม ที่งานแสดงจะได้ออกมาถูกใจ เอฟ ซี แฟนละครมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเปิดเผยเรื่องราวมาจากเพจได้แรงอกเอนเตอร์เทนเมนต์นิวค่ะ เผยภาพนักแสดงเข้มหัสวีร์และอั้มพัชราภาแชร์ภาพคู่ร่วมเฟรมกับคู่การแสดงคุณน้องสวงสุดา ลงข้อความในรูปภาพไปอีกว่า พัชราภาเข้มหัสวีร์ลงเรียนการแสดงเพิ่มเติมเพื่อลงละครลมพัดผ่านดาว ผู้จัดติ๊กเจษฎาภรณ์แปะแคปชั่นว่าแฮชแท็กลมพัดผ่านดาวแฮชแท็กอั้มพัชราภาแฮชแท็กเข้มหัสวีร์แฮชแท็กติ๊กเจษฎาภรณ์ทำเอา เอฟ ซี แฟนละครต่างเข้ามาคอมเมนต์รอดูวายุและดารชากันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ส่งกำลังใจให้สองนักแสดงกันรัวๆและผู้จัด มากเลยล่ะค่ะ นี่ก็ต้องรอติดตามผลงานละครของทั้งคู่ได้นะคะ กับละครลมพัดผ่านดาวค่ะกำลังเร่งเดินหน้าเปิดกล้องแล้วค่ะสองนักแสดงก็มีการเตรียมเรียนการแสดงเพิ่มเติมแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ